วันนี้บริเวณชายแดนที่กันทราลักษณ์ศรีสะเกษเห็นบอกว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา ปรากฏว่าทหารฝ่ายไทยเองเนี่ยฮะคุณผู้ชมกำลังลาดตระเวนอยู่ บริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นดินแดนของประเทศไทย
ค่ะ
แต่จู่ๆเนี่ยมันมีเสียงกระเซ็นเซ็นแซ่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่า ทหารกัมพูชาเอง เห็นบอกว่าเข้ามาลาดตระเวนแบบผิดปกติ
อืม
หลายต่อหลายครั้งแล้วบางจุดลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทย คุณผู้ชมฮะแต่การลุกล้ำเข้ามาปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาเองดันมาบอกว่าเฮ้ยทหารไทยคุณเข้ามาได้ยังไงนี่มันดินแดนกัมพูชาทหารไทยที่ออกลาดตระเวนก็เลยโต้กลับฮะคุณผู้ชมว่าไม่ใช่นี่มันคือประเทศไทยลองดูฮะ
ค่ะ
សានសានហើយសានថាមកបងថយក្រោយសិនបងឲ្យថយក្រោយ
บอกว่าเราจะ บอกให้ถอยยังจะมาเข้ามาอีกอยู่
ហឺជាអើកុំអើយណាណា
អានោះឆ្នាំហ្នឹងថយចុះ
មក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 
มา เขาจะเดินด้วยเหรอ มันจะเดินด้วยเหรอ
ไม่มันส่งเราแค่ตรงนั้นครับ
สูงตรงไหน
ส่งตรงเนี้ยข้างหน้า
สูงแค่ไหน
មែនហើយបងឲ្យចាស់មែនហើយឲ្យចាស់
บอกว่าเรา
ចាស់មែនហើយ
นี่อะไรไป บอกให้ถอยยังจะมาเข้ามาอีกอยู่
ទៅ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 
มา ถ้าแสดงว่าเข้ามานี่แสดงว่าคุยไม่รู้เรื่องบอกมัน
ងាប់មួយនៅមួយដែរ
มาให้มันเดินก่อนมันจะส่งเราให้มันเดินก่อนพอมันหยุดเสร็จแล้วเราค่อย บอกมันว่าวันหลังจะต้องไม่ขึ้นตรงนี้บอกมันลูกพี่มันใคร
นี่บอกมัน วันหลังอย่ามาลาดตระเวนอยู่ตรงนี้อีก คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม เขามาลาดตระเวนทหารบ้านเราเนี่ยมีแค่ปืนถูกไหม
ค่ะ
แต่ทหารฝั่งกัมพูชาทีมงานเอาภาพขึ้นมาหน่อยสิ ถ้าเป็นภาษาทางการทหารเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเรียกอะไรแต่บ้านผมเรียกว่าไอ้ปืนหัวปลีอะที่เป็นระเบิดอะอย่างนั้นน่ะ M79 ใช่ไหมพี่เก๋
ใช่ทรง M79 เรียกว่าอาวุธสงครามก็ได้อะมันไม่จัดเป็นปืนนี่เดี๋ยวดูนะหลัง
นี่
นี่
แบบเนี้ย มาลาดตระเวนอะไรเอาอีก M79 ระเบิดหัวปีพวกเนี้ย
ลักษณะคล้ายๆกัน
มา แล้วถามคำหนึ่งคุณเดินเข้ามาในประเทศไทยแล้วคุณนั้นบอกว่าตรงนี้คือประเทศของคุณ วันนี้คุณผู้ชมฮะทหารเราก็ใจเย็นใจเย็นจริงๆเพราะเขาก็ต้องรักษาในส่วนของดินแดนเอาไว้
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเราไปเปิดศึกยิงก่อนเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปทำกระแสของเขาอีกวันนี้ถามว่าคลิปที่มันหลุดออกมาเนี่ยเป็นเหตุการณ์จริงหรือไม่วันนี้ฮะคนที่ตอบได้คือโฆษกกองทัพบกเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่คือการชี้แจงเนี่ยในส่วนของโลกออนไลน์ที่เขาเผยแพร่คลิปออกมากองทัพก็ต้องชี้แจงว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงวันนี้ทางด้านโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีฮะบอกว่าได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารีกรณีชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานที่ 2304 ตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาบริเวณจุดชมวิวภูผีอยู่ที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์ที่ศรีสะเกษ ตั้งอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามแนวชายแดนใกล้กับบริเวณปราสาทโดนตวนและก็เขาพระวิหารหน่วยลาดตระเวนของทหารไทยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ได้ทำการลาดตระเวนในพื้นที่แล้วไปพบกองกำลังของทหารกัมพูชาในบริเวณจุดดังกล่าว และบริเวณเส้นทางลาดตระเวนใกล้เคียงซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยมีการลาดตระเวนตรวจตราอยู่อย่างต่อเนื่องเลยเข้าไปพูดคุยเจรจาและก็แยกย้ายกันไม่มีเหตุความรุนแรง วันนี้ข้อมูลสำคัญของพลตรีวินไทยสุวารีเองเนี่ยที่มีการบอกคุณผู้ชมฮะ มันน่าตกใจตรงบรรทัดสุดท้ายนี่แหละ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาหลายจุดพบกำลังทหารกัมพูชามาลาดตระเวนในพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบ่อยขึ้น แล้วในบางครั้งมีเจ้าหน้าที่ระดับผู้บังคับหน่วยของกัมพูชาร่วมลงพื้นที่มาด้วยตัวเอง เมื่อพบกับเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยก็มีการพูดคุยทักทายกัน อารมณ์เหมือนลักษณะถกเถียงกันบ้างแต่ทั้งหมดไม่ถึงขั้นที่จะมีการใช้ความรุนแรง นั่นหมายความว่ากองกำลังทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ของเราบ่อยขึ้น
แปลว่าเราเจอบ่อยแต่ไม่เป็นข่าวและไม่มีคลิป
ครับ
นอกจากนี้นะคะในวันนี้เนี่ยทางด้านของคุณวาสนาเนี่ยเป็นนักข่าวสายทหารก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะบอกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้จากคลิปที่เราเห็นเนี่ยว่าทหารพรานพบกับทหารเขมรในป่าที่บริเวณกันทรลักษณ์ศรีสะเกษเนี่ยคือจริงๆเนี่ยมีการระบุข้อความแบบนี้นะคะว่าแฉทหารเขมรรุกล้ำโดยทางด้านของทหารเขมรเนี่ยพยายามจะรุกคืบยึดปราสาทโดนตวนมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็มีการเสริมกำลังเข้ามาทหารพรานไทยเข้ามาเตือนให้ออกเพราะว่ามันเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ไทยก็ถือว่าเป็นเขตแดนไทยแต่ที่ผ่านมาตกลงไม่ให้มีฝ่ายไหนเข้ามาจับจองรุกล้ำใช้เป็นเส้นทางลาดตระเวนแต่ว่าทางด้านของทหารเขมรเนี่ยกล่าวหาว่าทหารไทยมายึดพื้นที่ ถือว่ากร่างถือปืนกลขู่จะยิงทหารพรานไทยแล้วทางด้านของสื่อกัมพูชาปล่อยคลิปกล่าวหาว่าทหารไทยชุดดำเนี่ยพยายามจะหาเรื่องทหารกัมพูชาแนวชายแดนบริเวณภูเขาพนมขมอดนะคะแถวแถวปราสาทโดนตวนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่หลายคนก็มองว่ามันเหมือนเป็นการใช้สื่อในการโจมตีซึ่งกันและกันค่ะ
อืม ค่ะ คือถ้าไม่มีหลักฐานออกมาเราไม่รู้เลยนะว่าตัวของทหารไทยที่ลาดตระเวนอยู่โดยเฉพาะชุดทหารพรานอ่ะจะต้องเจอเหตุการณ์ตึงเครียดแบบนี้ไม่เว้นวันอ่ะ
แล้ว ถ้าไอหัวปีนั้นมันเกิดแบบปุ้งปั้งขึ้นมาทำยังไงอะฮะจนสุดท้ายแล้วก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ไทยลาดตระเวนอยู่แล้วเป็นประจำแล้วคุณเข้ามาแล้วคุณจะมาอ้างได้ยังไงว่าตรงนี้มันคือของประเทศไทย
โอ้ กลัว ค่ะ มันคือดินแดนบ้านเรา
นี่เห็นบอกคนดูบอกว่ายิงเลยยิงเลยยิงไม่ได้อีกฮะคุณผู้ชมเพราะกองทัพบอกแล้วว่าถ้าเราเปิดฉากยิงก่อนเดี๋ยวเขาก็จะไปบอกอีกเราเนี่ยใช้ความรุนแรงเลยเดี๋ยวมันจะบานปลายก็ไม่อยากให้มันเกิดการแบบสูญเสียอะไรกันพยายามใช้วิธีการสันติภาพแต่ดูฮะคุณผู้ชมก็ดูเอาละกันว่าเขมรเขาทำยังไงกับเรา
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะอ่ะเขาก็น่าจะคุยกันได้แหละระดับผู้ปฏิบัติการอย่าให้มันมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะดีที่สุดเพียงแต่ว่าวันนี้คนก็เลยพุ่งเป้าไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะจริงๆเนี่ยท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ครับ
จริงๆแล้วประเด็นนี้นักข่าวถามเลยแม้ว่าจะเป็นประเด็นตอนท้ายบอกว่ากรณีภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแบบที่พี่น้องประชาชนเห็นเนี่ย ท่านรับรู้หรือยังมีคนมารายงานหรือยังกรณีทหารเขมรลุกล้ำเขตแดนไทยก่อนที่จะมีทหารพรานชุดดำไปขวางจนมีปากเสียงกันแต่ว่าได้เหมือนกับแยกย้ายและไร้เหตุประทะท่านตอบแบบนี้ว่า ยังไม่ทราบเลยยังไม่เห็นเลยพร้อมกับบอกว่ายังไม่รู้เลยยังไม่มีใครรายงานเข้ามาเลยแล้วนักข่าวก็เลยถามในที่ประชุมสมช.ได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยไหมคะท่านบอกไม่เลยยังไม่มีใครพูดเลยแล้วท่านก็ขึ้นรถกลับออกไปคำถามของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนรวมถึงคนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็โพสต์ของคุณวาสนาก็คือว่า ทหารไทยเจอแบบนี้บ่อยๆสมช.ไม่รายงานท่านเลยเหรอมันไม่ใช่เพิ่งเกิดคลิปนี้นะ
นั่นน่ะสิ
นี่ถามแค่นี้ยังไม่รู้เลยฮะ
อ๋อมันเป็นเพจของแบบของไทยอาร์มี่ลงเลยอะครับ
ไม่ทราบคุณต้องไปถามท่าน
นี่ถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ท่านเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงและท่านก็ยังเป็นรักษาการในส่วนของนายกรัฐมนตรีด้วย
ค่ะ
วันนี้เอง ท่านก็ยังบอกว่าท่านยังไม่เห็นคลิป
ยังไม่เห็น
นี่คลิปขวามือฮะ
ค่ะ
ท่าน
จะส่งให้เหรอ
ก็นี่ไงก็ดูผ่านรายการก็เห็นแล้วเนี่ยเขาบอก
เผื่อไม่ดู ส่งคลิปไหม
ทหารเขมรลุกเข้ามาแบบนี้และจะว่ายังไงสุดท้ายคุณผู้ชมฮะวันนี้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่บอกไปประเด็นนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ลองต้องฝากความหวังเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ให้มันเป็นการเขาเรียกอะไรอะคุยกันแบบสันติแล้วมันจะไม่มีใครเสียเลือดเสียเนื้อ
ค่ะ คุณภูมิธรรมแกบอกว่าจริงๆที่บอกว่ายังใช้มาตรการเดิมก็คือบทสรุปของที่ประชุมที่วันนี้ไปคุยกันแล้วก็บอกยังยึดมาตรการเดิมสถานการณ์ก็ยังตึงเครียดเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่มีการระดับคุยกันชายแดนเนี่ยคุยกันอยู่
ครับ